กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่พี่น้องโศกหมานบ่น้อพี่น้อง ส่วนตัวแอดเองงวดนี้บาดเจ็บเนาะค่ะพี่น้องคะบ่เป็นหยังสู้กันต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้มาทบทวนแนวทางที่เขาเนาะค่ะว่ามีของไผแน่ แล้วก็ท้ายคลิปมีแนวทางใหม่งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนหวยออกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ยินดีนำผู้ให้ที่เขาเนาะค่ะ ยินดีนำท่านผู้ชมที่มีโชคหวยสัญจรเนาะค่ะพี่น้อง มีโชคแล้วก็ให้มีโชคยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะให้ถูกทุกงวดเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งกันเลย สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันที่สรุปแนวทางกันก่อน เด่นของอาจารย์กรกับเข่าที่เด่นเก้าเนาะค่ะ ถ้าซ้ายรูดกับเข่าเนาะโจเจาะหลุด แล้วก็อาจารย์เหนือใหญ่ เก้าสาม เนาะค่ะพี่น้อง บ้านไผ่เมืองโพน สี่สอง เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แนวทางคู่โต๊ดบนเนาะค่ะ เข่าสามเก้าตกกลับเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อกันที่แนวทางใบนี้เนาะค่ะ เข่าทั้งสี่สองแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเทวดาคนบ้านโคกเนาะค่ะ เข้าที่เก้าสามเพราะว่าเพิ่นให้เก้าหลุดเก้าเนาะค่ะ แนวทางนี้เข้าที่สองสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนสีเด่นสองและสี่เข้าที่สองสี่เนาะค่ะ เจฟองเบียร์สายวิ่งสายรูดเข้าที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ทดลองออกอากาศชุดสามโตบนเนาะค่ะ เข้าสี่สองล่าง อาจารย์คมเนาะค่ะสามตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะห้าเก้าสามเนาะค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งแอดมิเตอร์บอลเนาะค่ะห้าเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็รอลุ้นกันต่อเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาต่อกันที่งวดใหม่เนาะค่ะหวยออกวันอาทิตย์ชุดเด่นเนาะค่ะตารางประจำวันอาทิตย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะสำหรับตัวเด่นของเพิ่นปักหลักสิบล่างกระเด็นที่ศูนย์ หนึ่งและแปดเนาะค่ะกระชนกับตารางวันอาทิตย์เมื่อกี้นี้เนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็สาวไทยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมากับเข้าสองสี่เพิ่นตัดเลนเนาะค่ะ สามหนึ่งหก สามหกหนึ่ง หกหนึ่งสาม หกสามหนึ่ง หนึ่งสามหก หนึ่งหกสามเนาะค่ะเม็ดเดียวแคนแคนหกกลับเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มาต่อกันที่วิเคราะห์เฮงอีสานใต้เนาะค่ะพี่น้องคะ กะเข้ามาเดินดีต่อเนื่องเนาะค่ะงวดใหม่ปล่อยมาแล้วพี่น้องคะ หกศูนย์สาม เจ็ดเก้า รอบพ้นเนาะค่ะ เบิ่งแถวบนก็ได้เนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นแม่นบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ แคปไว้เด้อพี่น้องแล้วก็มาต่อกันที่สลากไทยเนาะค่ะพี่น้องเด่นเจ็ดและแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ชุดสามตัว สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ สี่แปดสอง สี่แปดสาม สี่แปดสี่ ระวังเจ็ดแปดเนาะค่ะ แอดซุยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมากันลุดเนาะค่ะพี่น้องหลังจากเดินดีงวดใหม่ปล่อยมาแล้ว แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด และสองสามเนาะค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ใบนี้เนาะค่ะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่เนาะค่ะสองหางนำกันเนาะค่ะพี่น้องงบหน่อยเนาะค่ะตรงอกตรงใจฟ้าวจัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาต่อกันที่แอดเอื้อยลาเนาะค่ะปิดท้ายคลิปนี้ วิ่งบนที่ห้า เก้าสองห้า เจ็ดสองห้า สี่สองห้า สองห้า เม็ดเดียวล่างวิ่งที่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก่าคือสิมาเบิดปีเนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะซื้ออีหยังก็ได้ให้ติดเก่าไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อได้เป็นเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางคลิปนี้จบลงแล้วพี่น้องทั้งสรุปแนวทางและก็แนวทางใหม่พ่อหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอให้มีความสุขทุกทุกวันสวัสดีค่ะ